สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยเนาะ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวเนาะ งวดประจำวันที่ สิบห้า อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ เราจะมาดูผลของวันที่ สิบสาม กันก่อนนะคะ สำหรับสูตรนี้เนาะพี่น้องจ๋า อ่า สำหรับสูตรนี้แอดให้เด่นไปที่ สี่ ศูนย์ แล้วก็ หก เนาะ ผลที่ออก หก ตัวก็คือ สาม หนึ่ง หก สาม ห้า หนึ่ง นะคะ สี่ ไม่มา ศูนย์ ไม่มา หก มานะคะ ถ้าใครนำ หก ไปวิ่งไปรูดก็จะได้ หก สาม เนาะ หรือ หนึ่ง หก ล่างของ ห้า ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งสายรูดวันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะ มาเฉพาะตัวเด่นนะคะ มาเฉพาะตัวเด่น อ่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เสียงดังหน่อยนะคะ ฝนตกเนาะ ตอนแรกแอดว่าจะไม่ลงคลิปเลยนะคะ จะลงเฉพาะในกลุ่มเนาะ อ่า ฝนเริ่มซาแล้วก็เลยอัดคลิปไว้ให้นะคะ ถ้าวันไหนหนักจริงๆ ทำตอนเช้าแอดก็ไม่ทันเนาะ ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ ตีสี่ตีห้าไม่ทันนะคะ ก็ลงเฉพาะในกลุ่มนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าวันไหนเงียบไปตามในกลุ่มเด้อ อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ อ่า มาดูนะคะ มาดูตัวเด่นกันนะคะ ว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะ แอดก็จะมี อ่า สี่ ศูนย์ แปด นะคะ มี สี่ มี ศูนย์ มี แปด แอดจะวิ่งรูดที่ สี่ เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่ สี่ เนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ สี่ สามารถนำ ศูนย์ กับ แปด ไปพิจารณาดูนะคะ อ่า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็ สี่เก้า นะคะ อ่า มาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะ อ่า ตัวที่แอดเน้นนะคะ เผื่อพี่ๆจะนำไปพิจารณาดูนะคะ อ่าสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า แล้วก็สี่เก้านะคะอ่าถ้ามีตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ อ่าก่อนออกไปเนาะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยเนาะหากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะอ่ากลุ่มสาววึงพารวยหรือว่ากลุ่มพนิดาพารวยสามารถแอดไลน์ได้ที่ อ่าชุมชนนะคะแอดลงไว้ที่ชุมชนเนาะสแกน คิว อาร์ Code มาแล้วก็แจ้งด้วยนะคะ อ่าก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ